สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทายนิสัยจากปีเกิดทั้ง สิบสอง นักษัตรว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นฝากทุกคนกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ปีชวดหรือปีหนู สำหรับคนที่เกิดในปีชวดนั้น จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นตัวเองสูง ดื้อเงียบ แต่ก็มี ไอ คิว ที่ดีเช่นกัน สามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ แก้ไขปัญหาได้ดี แต่ก็ไม่ชอบเล่าปัญหานั้นให้ใครฟัง รักความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่าย ชอบพึ่งพาในตัวเอง มีความทะเยอทะยานสูง และเป็นคนที่ดูภายนอกแล้วจะนิ่งๆ แต่ในจริงๆแล้วไม่ชอบอยู่นิ่งๆเลย เดาใจได้ยาก วันนี้ดี พรุ่งนี้อาจจะร้ายก็ได้ และอาจเป็นคนเห็นแก่ตัวในบางครั้ง ปีนักษัตรที่สอง ปีฉลู หรือปีวัว สำหรับคนที่เกิดในปีฉลูนั้น จะมีบุคลิกที่อ่อนโยน แววตาสดใส เป็นประกาย ขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์ มีความอดทนอดกลั้น รักความสงบ และเชื่อมั่นในตัวเองสูง ยากที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นคนที่ดูแล้วน่าเกรงขาม เพราะเป็นคนที่เกิดปีฉลูนั้นจะเงียบๆ ขรึมๆ ไม่ค่อยพูด ถ้าให้พูดก็พูดตรง จนแบบใจคิดอะไร ปากก็พูดออกไปแบบนั้น มีความรับผิดชอบที่สูง รักษาคำมั่นสัญญาได้ดี ไม่สนใจความคิดของคนอื่น ต่อมาเป็นปีขาลหรือปีเสือ สำหรับคนที่เกิดในปีขาลนั้น เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมให้เสียเวลา จนบางครั้งก็ทำให้คนอื่นไม่ชอบได้ มีความเป็นผู้นำสูง กล้าหาญ เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนโผงผางใจร้อน ตัดสินใจอะไรไว ไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ตื่นตัวและทำอะไรเร่งรีบตลอดเวลา เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือ รักความท้าทาย ชอบแสวงหาความแปลกใหม่ รักอิสระและชอบการผจญภัย ปีเถาะหรือปีกระต่าย สำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนั้น เนื่องจากกระต่ายเป็นสัตว์ที่น่ารักและอ่อนโยน น่าทะนุถนอมที่สุดใน สิบสอง นักษัตรนี้ เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของความเมตตา คนที่เกิดในปีนี้มักจะมีบุคลิกสง่า ภูมิฐานการวางตัวดี มีคุณธรรม มีความอ่อนโยน มีความอารมณ์อ่อนไหว และเจ้าอารมณ์ไม่เบา ชอบการทำบุญ เป็นคนที่ร่าเริงและสนุกสนาน พูดเก่ง ฝีปากเลิศ มีสติปัญญาที่แหลมคม ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด และก็เข้าใจ และยอมรับในข้อด้อยของคนอื่นได้ดี เก็บความรู้สึกเก่งมาก ยากที่จะเดาใจได้ ปีมะโรง หรือคนที่เกิดปีมังกร สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนั้น มักเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก หยิ่งในศักดิ์ศรี ถึงขั้นเสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ มีความทะนงตน เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ บุคลิกภายนอกดูมาดมั่น น่าเกรงขาม พูดจาเยือกเย็นและน่าเชื่อถือ จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูง มีวาสนา มีอิทธิพล และกล้าหาญ มีความรับผิดชอบ หน้าใหญ่ใจกว้าง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รักอิสระ รักในการท่องเที่ยว ชอบการผจญภัย และเป็นคนที่เจ้าอารมณ์สุดๆ ปีมะเส็ง หรือปีงู สำหรับคนที่เกิดในปีมะเส็งนั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และมักเป็นที่รักของใครหลายๆคน อีกทั้งยังมีไหวพริบที่ดี มีความเฉลียวฉลาด มั่นคง มุ่งมั่น ขยัน อดทน และแน่วแน่ ใจแข็งและเด็ดเดี่ยว เมื่อตัดสินใจอะไรแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนความคิดชาวมะเส็งได้ มีความช่างสังเกต แต่ชอบอยู่เงียบๆ รักสันโดษ สงบเยือกเย็น ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบการเข้าสังคมสักเท่าไหร่ มีบุคลิกที่อาจจะดูเย่อหยิ่ง แต่ขี้น้อยใจ โกรธง่ายและหายเร็ว ปีมะเมีย หรือปีม้า สำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียนั้น มักเป็นคนสนุกสนาน ร่าเริง จริงใจ รักอิสระ ไม่ชอบยึดติดกับใคร เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง มีความทะเยอทะยาน ทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการ ชาวมะเมียนั้นบุคลิกจะดูเป็นคนที่เข้าถึงง่าย ถึงแม้จะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนที่ปากแข็งและใจอ่อน รักการผจญภัย ไม่ชอบการอยู่นิ่งๆ ต้องหาอะไรให้ตัวเองได้มีอะไรทำอยู่ตลอดเวลา มีหัวการค้า มีความเก่งรอบตัว มีปัญญาที่ดี ฉลาดและหลักแหลม ปีมะแม หรือปีแพะ สำหรับคนที่เกิดในปีมะแมนั้น จะเป็นคนที่อ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนและนุ่มนวล มีมารยาทที่ดีงาม จึงทำให้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูของหลายๆคน มักชอบอยู่คนเดียว หรือเรียกง่ายๆว่ามีโลกส่วนตัวสูงนั่นเอง ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ เป็นคนช่างคิดช่างฝัน จนบางครั้งทำให้มองโลกในแง่ร้ายไปเลย มีความคิดวิตกกังวลมาก และคนที่เกิดในปีมะแมนั้น จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความขี้เกียจ ไม่ค่อยมีความเรียบร้อย ชอบทำบุญทำทาน เป็นคนขี้สงสาร คนที่ลำบากกว่า และมักห่วงความรู้สึกของคนอื่นเสมอ ปีวอก หรือปีลิง สำหรับคนที่เกิดในปีวอกนั้น จะเป็นคนที่ดูสนุกสนาน เฮฮา ร่าเริง ขี้เล่น ไม่ชอบอยู่เฉยๆ คล่องแคล่ว และทำอะไรว่องไวเหมือนลิง ถึงแม้จะมีบุคลิกภายนอกที่ดูเป็นคนซนๆ แต่ก็มีเสน่ห์ไม่น้อย ชอบที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ มีความคิดและไอเดียที่สร้างสรรค์ มีไหวพริบในการแก้ปัญหาได้ดี ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี และเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เข้ากับคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว คนที่เกิดในปีนี้มักจะไม่ชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจ มีความมั่นใจในตัวเองไม่น้อย มีการวางแผนเป้าหมายในชีวิต คิดเร็ว ตัดสินใจไว และไม่แคร์คำติงของใคร ปีระกา หรือปีไก่ สำหรับคนที่เกิดในปีระกานั้น มักเป็นพวกที่ตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดออกไปแบบนั้นไม่อ้อมค้อม มีสกิลวาทศิลป์เป็นเลิศ มีความสามารถในการชักจูงใจ หว่านล้อม และโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม วางตัวได้ดี มีมาดอยู่ตลอดเวลา เจ้าระเบียบ มีการวางแผนล่วงหน้า มีหัวอนุรักษ์นิยม และจู้จี้ขี้บ่น ชอบจิกเหมือนไก่บ้างในบางครั้ง คนที่เกิดในปีนี้จะมีจิตใจเอื้ออารี มีความกล้าหาญในตัวเองไม่น้อย และก็จะมีความก้าวร้าวแบบเงียบๆ แต่ก็จะมีความมองโลกในแง่ดีอยู่นะ ชอบสังเกตสิ่งต่างๆ หรือเรียกง่ายๆว่าชอบจับผิดนั่นเอง ปีจอ หรือปีหมา สำหรับคนที่เกิดในปีจอนั้น เป็นคนช่างสังเกต ช่างเลือก และค่อนข้างระมัดระวังตัว มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรง มีเหตุผล มีใจที่เป็นกลาง รักความยุติธรรม ให้ความเป็นมิตรกับทุกคน ชอบเอาใจใส่และเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับคนรอบข้าง รู้ชนะ รู้อภัย คนที่เกิดในปีนี้สามารถแยกออกได้ว่าใครดี ใครไม่ดี มองคนออก อ่านคนเป็น และในบางครั้ง ชอบพูดมาก ชอบพูดไปเรื่อย ชอบพูดไม่คิด หรือพูดเหน็บแนม ประชดประชัน ใช้อารมณ์เป็นหลัก เอะอะโวยวาย ขี้บ่นอีกด้วย มักเขม่นผู้อื่นด้วยคำพูดและวาจา เป็นคนที่โกรธง่ายและหายเร็วมาก และสุดท้าย ปีกุล หรือปีหมู สำหรับคนที่เกิดในปีกุลนั้น มักมีบุคลิกที่ดูเรียบง่าย สบายๆ แต่มีเสน่ห์ มีอัธยาศัยที่ดี สุภาพอ่อนโยน อบอุ่น และจริงใจ คิดอะไรก็พูดแบบนั้น ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ จะแคร์ความรู้สึกของผู้อื่นเสมอ เทคแคร์เอาใจใส่คนรอบข้าง ปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้ดี คนที่เกิดในปีนี้จะเป็นคนน่ารัก เป็นที่รักของใครหลายๆคน ชอบช่วยเหลือหรืออาสาทำนั่นทำนี่ให้ และไม่ทำให้ใครผิดหวัง จะเป็นคนที่อารมณ์ดี มีอารมณ์ขัน ชอบเข้าสังคม หรือปาร์ตี้ในงานร่าเริง รื่นเริง และในบางครั้งก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียว ขึ้นขึ้นลงลง น่ากลัวเลยที ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการทำนายลักษณะนิสัยของแต่ละปีนักษัตร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใน สิบสอง นักษัตรนี้ ลักษณะนิสัยมีตรงกับใครบ้างหรือเปล่า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเรานะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ